หรือว่าจะมดหุูไถ่เทียวเล่าแล้วหลังซื้อข่าวเล่าออกมารา่งานว่านักท่องเที่ยวไทยกําลังมืนบมาเทียวเล้าแล้วขามไปเที่ยวเวียดนามแทนเฮ็ุเอาคนเหล้าแฮมมาตัดพอว่ามันเป็นหย่อนฟรีมือของคนเล้าทิมักเอาลัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวไทยจนเขาแฮไปเที่ยวเวียดนามกันจนหมด ซึ่งโตกับเลนี่เองโก,กอิงตามกับการไลยง,ง่านลาสุตจากซีคาวเลาที่ได้มีการเปิดเผยว่านักท่องเที่ยวไทยที่ชื่อเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของสอปปะเปลาวาที่คนไทยและคนมักจะยกให้ประเทศลาวเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของคนไทยที่มักเดินทางไปเที่ยวและติดสูตไปขบคูกับประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ในแต่ละปีแต่จะได้ก็ตามมาในปีนี้2003กับแตกต่างกันโดย ก็อิงตามกับการรายงานจากสื่อข่าวเลาที่ได้มีการนําข้อมูลจากเว็บไซต์อะกดาซึ่งเป็นแพลตฟอร์มด่านการท่องเที่ยวระดับโลกที่ได้มีการออกมาเปิดเผยวา่าในช่วงต้นปีศ2 0 2 3แน่ระวางเดือนมังกร5เดือนมิถุนาศ2 0 2 3ที่ผ่านมานี้ได้ปรกากฏว่านักท่องเที่ยวชาวไทยแมนมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและกลายเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีอิทธิพลในภาคพื้นอาเซียนในปัจจุบัน และผมนั้นก็มีการจัดอันดับจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวไทยนิยมไปเที่ยวลาที่สุดในทรงต้นปีทรงปันนี้โดยก็ปรากฏว่าจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวไทยไปหลาที่สุดโบเมนซปปาลาวหรือญี่ปุ่นและเกาลิต้เตกบเปินปเทศเวียดนามที่คนไทยกระลักห้ควบสนใจแลาที่สุดซึ่งในอันดับหนึ่งแมนเป็นเมืองนานังของปเทิเวียดนามอันดับสองเมืองฮาหนอยเวียดนามอันดับสามโฮจิมิน ซิตีป้ปฏิเเวียดนามเมืองเหล่านี้ที่เป็นจุดหมายปลายทางของคนไทยและจีสุดในปีนี้ส่วนโตมาอันดับ4แม่นเฮ่องกงและอันดับหากลวลาลมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ซึ่งทั้งหมดนี้เม้นจุดหมายไปทางที่นักท่องเที่ยวไทยไปและที่สุดในปี2ปปสาที่สามารถสังเกตเห็นอย่งางชัดเจนว่าสปปลาาโบติดอันดับในปีนี้คือกับปีก่อนๆและมีแนวโน้มว,ว่าคนไทยอาจจะบสนใจมาเที่ยวลาาอีกต่อไปโดยเฉพาะเมื่อเฮ้าอิงตามกับการไายงานข้อมูลจากทางด้านกรมพัฒนาการท่องเที่ยวลาวที่ได้มีการมาเปิดเผยเกี่ยวกับสถิติข้อมูลจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไ ทีเดินทางมาท่องเที่ยวซอปะปอเลาาในต่างแต่ช่วงเดือนมังกร2พศ .3 จนถึงเดือนมิถุน่า2พศ .3 ทีผ่านมาเมนปรากฏว่าจํานวนนักท่องเที่ยวชาวไทยเมนมีจํานวนลดลงย่างหน่าตกใจถึงว่าจํานวนนักท่องเที่ยวไทยจะยังคงป็ิอันดับหนึ่งทีมาเทียวเล่าและที่สุดในอาเซียนแต่ถาไปเปรียบเทียบกับจํานวนนักท่องเที่ยวไทยในระาะปีก่อนๆเมนก็ปรากฏว่ามีจํานวนหลายถึงหนึ่งล หาสองล้านคนต่อปีแต่มาในปีนี้กับไดเพียง6กแสนคนในระยะหกเดือนที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ1นึ่งแสนคนต่อเดือนและพอหมดปีก็คงได้เพียง1น่ล้านคนจากปกติได้หลาถึง1น่ล้านเจ็ดแสนหาสองล้านคนต่อปีนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยในประเทศลาว ส่งโตกับจํานวนนักท่องเที่ยวไทยที่ยังมีการลดลงยังโตเนื่องนี่เองหลายหลายคนที่มีการติดตามการรายงานของพวกเขาก็คงจะราบและเข้าใจดีถึงเหตุผลว่าเป็นอย่างนักท่องเที่ยวไทยจิงบบมีความสนใจเดินทางมาเที่ยวเล่าอีกต่อไปนั่นก็เพราะว่ากระแสรดราม่าต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลกสังคมออนไลน์ของทางฝั่งลาวและฝั่งไทยที่ยังมีคนละบางกลุ่มที่เด็ดถือปลกฟังให้เกียรติสร้างปาะเทศ คนไทยมีคนเล่าบางจำพวกออกมาอัดคลิปดาวคนไทยหรือว่ามีการถ่าทไทยเึิงคนไทยถามมีการมาเที่ยวเล่าจะผมจัดการอย่างท่านชีและผมนั้นเทิงว่าซอป,ปะป๊าวล่ากำลังอยู่ในสวงไพเง่เงินเฟ้อเงื่อนกีบออนคาหายกับเงินบาทมอกแกการเดินทางมาท่องเที่ยวของคนไทยแต่ห่อนวานิสัยของพ่อขาแม่ขาเศร้าเล่าที่ยังมักเอาลัดเอาเปียบลูกขาเศร้าไทยมักจะคิดเงินให้คนไทย ไล่กลัวคนศาสตร์อื่นไปจนถึงการเอาหลัดเอาเปรียบจากทางด่านเจหนทีตำหลวงเล่าชีมักมีการไปปับไม้เงินนำนักท่องเทียวไทยมีการเอาเงินนำคนไทยเกินกฎหมายกำหนดไว้จนกลายเป็นกระแสรรดราม่ามีคนไทยออกมาระบายต่างๆนานา,นานในสื่อสังคมออนไลน์จนได้ฮิตห้หยคนไทยหลายคนหฮกันเบนโบมาเทียวเล่าจนถึงปัจจุบัน ซึ่งโตกกบผิดผลทั้งหมดที่ได้เกามาก็ที่ป็นปัจจลักลักที่เหตไหนักท่องเที่ยวไทยโบมาเที่ยวลาวหรือบอกง่ายๆก็คือว่าคนล่าเฮตไซคนล่านั่งกันเองพอสุดท้ายแล้วพลนตาม,มาก็จะตกไปที่ภาพลักการท่องเที่ยวลาวเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศลราที่ยังคงต้อการนักท่องเที่ยวชาวไทยในปัจจุบันแลโตกับข้อมูลการเผยแพร่จากสื่อข่าวลาาที่นักท่องเที่ยวไทยเริ่มมินโบมาเที่ยวลาวแล้วขำ ไปท่องเที่ยวประเทศอื่นเทนโกเดฮิตเอาคนเล่าจำโน,น้ทไล่เฮผ้ากันมาตัดโพดังคอมเมนต์เขาคนเล่าเดกาวามันมดยุกมาเที่ยวเล่าเลวสีไปสีมาไสไพ่โกจงเต้จะเอาเปรียบเขาแล้วแบบนี้ไพสีอยากมาทเที่ยวประเทศเ่า คนไทยเขาสีเศ้ามาเที่ยวเล่าเล็วเขาว่าเขาเบื่อนนำพนักงานา้ารัดรวมทั้งตำรวจที่ขู่ทีดเอาเงื่อนเขามาหลายโพูดแม่ขาดเศร้าขายกับพ่อเลวพ่อเห็นเขาเป็นนักท่องเที่ยวไทยก็ขายสินค้าและคาเพลงให้เขาโหลด เวลามาล่านักท่องเที่ยวไทยเจอสารพัดปัญหามันเป็นแบบนี้เขามาเทเดียวแล้วก็เคดหลาบเลยแล้วก็เดินทางไปประเทศอื่นแทนปั่มปัสสปอร์ตแล้วอยากไปไซก็ไปใดและถารลาวยังบอผากันแก้ปัญหานี้ก็อย่าไปหวังให้เขามาเที่ยวเล่าเลย นักท่องเที่ยวไทยหรือประเทศอื่นๆเมนนิยมไปเที่ยวเวียดนามเนื่องจากว่าประเทศเวียดนามถ้ำตูเป็นเจ้าบ้านที่ดีโตกับเขกที่มาเที่ยวบ้านเขาเต่โบคือกับบางประเทศถามเมนนักท่องเที่ยวไทยหรืออเมริกากล่าวขามาเหยียบแผ่นดินโตเจ้านาทีก็พากันจับตาเบิงแต่หัวจนหดตีนมีปัญหาอีหยังหน่อยเดียวโกกรรมกำปันกัดเขียวเล่นไซโลดโบมีพรสันพรนยาวหรือลถว่าล่าโศกแต อย่างใดยกเว่นแต่นักท่องเที่ยวจีนเพียงเท่านั้นจึงจะได้ถือตอนฮับเมิ้นพญาเขาบาน ปาถิเหล่ามากหมู่ใหญ่เสนอหนาต้นฮับนักท่องเที่ยวเดบโบเบิงสภาบบานเมืองตัวเองเลยถนนพ้นทางตำรวจมาขีดเงินนั่นักท่องเที่ยวเห็นแหล้วเบิดสภาบเลยเวลาผ่านไปเท่าไดโก็บผ้ากันเปียน,นีิสโบหูจักป,ป้าปุงแก่ไขผ้ากันเหดเตเนลเซียมเสือโบอ,อายเขกเดบโอนอ โบหายเวียดนามกวนเหลียบแนวใดโน่เขาโบได้สวยโอกาสขี้คนเลา่าเมเตตำหลวจจนหอดหันอาหารก็พากันเอาเปียบลูกขาคนไทยปทา้าเถี่ยเล่าดีเขามาเที่ยวเทีเดียวก็หลับเลยตำหลวจเลาวกซ่อมเตะจะเอาเงินเขาเป็นแบบนี้ก็ทุกไปเรลือเลยปลา้าเถี่ยว ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวลาวที่พากันเฮมัตัดโพลังหับหูว่านักท่องเที่ยวไทยกำลังเนม่ขามปเทศลาวแล้วหันไปท่องเที่ยวปาถิเวียดนามแท้ทีซอปปอลาวเฮดเอาคนเาวหากตาสว่างว่ามันเป็นหย่อนฟรีมือคนเาวนั่กันเองที่เฮดเอาคนไทยโบต้องการมาเทียวเาวอีกต่อไป